เขาหากเว้าว่าเฮาดีเกินไป
ประมาณ <laughs> ดีเกินไป
ดีเกินไปแล้วก็เบื่อเขาอะ เขาว่าเฮาแบบ จู้จี้จุกจิกเขาเกินไปแบบว่าเอาง่ายก็แบบคนฮักคนแพงน่ะอ้ายแบบหึงหวงกันแหละ
โอ้ เนาะผิดหวังบ่เป็นหยังสู้ไหมล่ะ
เอาใหม่ให้ใหญ่กว่าเก่า
เอาไม่ให้ใหญ่กว่าเก่าให้ดีกว่าเก่าอีกรถ แต่ระวังพลาดล่มนี่แหละ พี่น้องเนาะกราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้อง พบกันกับบรรยากาศเช้าๆมื้อนี้พี่น้องเนาะยังอยู่บ้านอยู่พี่น้องเอ้ย กำลังจะเดินทางออกไปเนาะ สำหรับทาง FC พ่อแม่พี่น้องเนาะติดตามรับชม นะให้กำลังใจทางน้องรอดมามื้อนี้ก็เรื่องดำเนินการเฮ็ดสำมะโนครัวบ่เสียงจะเข้าไปพูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่เพิ่นอีกรอบหนึงมื้อนี้พี่น้องเนาะ และก็เพิ่มเติมมามื้อนี้พี่น้องเนาะ ทางน้องชายพี่น้องเอ้ย ผิดหวังจากอกหักพี่น้องเนาะจักเป็นโมเมนต์พี่น้องเอ้ยแต่ว่า แน่นอนแหละพี่น้องเอ้ยตามที่พูดคุยมานี่ว่า ถึกผู้สาวบอกว่าเลิกบ่มักแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็สิได้เดินทางไปส่งทางน้องเพิ่นได้ไปเฮ็ดเวียกอยู่ทางกรุงเทพมหานครพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปถามทางน้องเพิ่นเนาะเป็นจังไดพี่น้องเอ้ยคือมา หักอกใจคักกันคักแท้นี่เนาะเฮาเฮ็ดต่อหน้าหรือว่าเบื้องหลังเนาะ ไปถามน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยตอนนี้เพิ่นกำลังเดินทางมา ไปพี่น้องเนาะนี่แหละพี่น้องเอ้ย หามาอยู่ เฮือนลุงพี่น้องเนาะมาหาลุงก็จะเดินทางออกไป อันนี้ทาง น้ำคลองเด้อพี่น้องเนาะคลองเฮือนซาน สิเป็นห้วยเป็นห้องเลย นี่ก็เป็ดผูพางเนาะผูมาเลยพี่น้องเอ้ยบ่
โดยเนาะสบายดี
เป็นนี่ใดเนาะสบายดีเนาะน้องเป็นนี่ใดเดี๋ยวนี้สิไปใช้นี่
เป็นไทยบ่ได้อ้ายเอ้ย
เบิ่งจ้าบ่เชียงติดไมค์ก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะพี่น้องหากะมาบางหันหับมาบางหันไปอีกแล้วบาดนี้ ไปไว้แบบซี่นี่ต้อง เกี่ยวกับจิตใจแน่นอนแบบนี้
โดยเนาะ
เนาะ
<laughs> จิตใจแน่แน่มีผู้สาวอะไรก็บ่เป็นเนื้อเป็นโต
ไป
บ่เป็นจิตเป็นใจ
เข้าไปในเฮือนทั้งลุงก่อนพี่น้องเอ้ยถามมันก่อนเนาะเป็นจังไดนี่ เดี๋ยวพูดคุยกันเนาะ บ่เชียงก็ตั้งแต่สมัยน้อยที่ก็แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยขึ้นมากับผิดหวังแน่ฮักเขาหลายฮักแพงเขาหลายเขาบ่เบิ่งแยงโดด จังซี่แหละพี่น้องเอ้ย เด้อเนาะทางแม่น้องเนเน่พี่น้องเอ้ย
และ และ แซ่
ใช่
เตียงมือเช้านี่บ่เชียงเอ้ย
โอ้ย
อ๋อเตอตกอีกเลย
ฮะ
ทำที่หมกฟัก
แซ่
ตกเตียง
เลย
อ้าวบาดนี้เนาะ
ยังไม่ทันได้ใส่สีผ้าอยู่เลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวขออนุญาตไปใส่สีผ้าก่อนกินแล้วว่าข้าวนะเจ้านะ
เลย กินมาแล้วลุงไง
ไป
กินได้
ไอ้วิกกินมาข้าว
ฮะ กินแล้ว
กินข้าวก่อนก็ได้บ่รีบหรอก แต่ว่ากะรีบอยู่ได้ก่อนเที่ยงเพราะว่าจีบ่เที่ยงกินข้าวไป ทางเจ้าหน้าที่เพิ่นเบิ่งเฮ็ดสำนวนครัวน้องรอด
อกหักติ
อกหักแต่ยังว่าเป็นได้น่ะเนาะ
ช่างเป็นแท้
อยากมืดเลยเนาะ
อกหักกันไปกรุงเทพเหรอ
เดี๋ยวยับมาพี่ก่อนก็ได้ หันมาพี่ก่อนก็ได้มันอยากมืด น้องบิ๊กพี่น้องอายุจักปีแล้วตอนนี้นะ
18สิย่างเข้า19แล้ว
จะเข้า19แล้วเนาะ ถือว่ายังเป็นวัยรุ่น อ้อๆอยู่ได้พี่น้องเอ้ย บ่แม่นอ้ออัน มะเขือใส่กับข้าวกับน้ำได้ วัยรุ่นเนาะเพิ่นฮ้องอ้อๆกัน ยังวัยใสวัยรุ่นแบบกำลังเหือกำลังมีแฮง
โดย
มื้อนี้สิเฮ็ดลงไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทยบัดนี้นะ
โดยอ้าย ไปงานด้านหมูกระทะ
หมูกระทะ อ๋อ เลยเนาะพี่น้อย เรื่องเหตุงานเหตุการณ์นี่ก็หนีบ่พ้นบ่เจอได้พี่น้อยต้องบุกอยู่แล้วแต่ว่าหนึ่งมาตอนนี้นั่น เนาะเป็นนี่ใดคือว่าทั้งแม่น้องเปียวว่า ผู้สาวบอกเลิกบ่
โดย
แม่นบ่
ผู้สาวบอกเลิก <laughs> เขาอันบอกเลิกกะหาสิบอกเลิกเลยอ้าย
ป่านนั้นได้บ่ดิ ป่านนั้นบ่น้องเฮากัพี่น้องเนาะคือหน้าตาก็นั่นอยู่ บ่มีแหล้วมีที่มาที่ไปแล้วนี่
เหตุผลของผู้ชายคือยังเหตุผลบอกเลิกนะ
เนาะ
ฮะ จักเขาว่าเขาเบื่อเฮาพอในนี้บอกต่อหน้าได้แหละ <laughs> บอกต่อหน้าได้อ้าย
พวกตัวหน้าเลย
เออบอกว่าบอกเขาเบื่อเฮาแล้วก็ แต่ <laughs> บ่อยากเว้า
เอาบ่มันก็เนาะความฮักความแพงกันก็บ่เป็นหยังผิดหวังกันหาไหมแต่ว่า คบรักแรกบ่นี่นะ หรือว่าหลายผ่านมาหลายคนแล้ว
ก็ เคยคบมา สองคนสามคนก็แบบบ่เคยไปหาบ่เคยอยู่ใกล้แต่คนนี้น่ะไปหาเฮ็ดนำกันตลอดไปเฮ็ดหยังก็เฮ็ดนำกัน
คือว่าคนนี้ล่าสุดนี่คือว่า
<laughs> แบบว่าคาดหวังเขาสูงได้
คาดหวังก็ว่าเอาง่ายซะพร้อมสิสร้างครอบครัวแล้วเนาะถ้าเป็นไปได้ก็
อ่า
แบบนี้ โอ้แค่เดือนแล้วคบกันมาละ
3 เดือนพุ่นแหละสิเข้า4พุ่นแหละ
3 เดือนปลาย อันนี้ก็สิบ่เอ่ยชื่อนามประสงค์เนาะอาจจะเป็นบ้านใกล้เฮือนเคียงก็บ่แน่ได้พี่น้องเอ้ย
โดย
อ้าวเนาะสร้างว่าแท้นี่มื้อนี้ผิดหวังแล้วสิไปเลยบัดนี้
ไปก็ สร้างเนื้อสร้างตัวก็มีหยังผู้ใดสิมาอ้าย <laughs>
ຕັ້ງຫຼັກຕັ້ງ ຖານໃໝ່ ກ່ອນເນາະ.
ກະ ຫຼາຍປີ ເຕີບຢູ່ຊິມາບັດຮອບນີ້.
ປູກກັບເຂົ້າກັບນ້ຳມາເດີ້ ນີ້ຫອມແທ້ນີ້.
ແກງຫວາຍ.
ແກງຫວາຍເນາະ. ກິນເຂົ້າກ່ອນໄປລະ.
ກິນບໍ່?
ກິນເຂົ້າຈັ່ງພຸ້ນແຫຼະ ດຽວໄປຊຽງລົງໄປສົ່ງຢູ່ລານຄົວຄືເກົ່າ.
ເອົາ ດຽວໆ ຮ້ອນໄດ້ລູກຫຼານ
ເອກະສານເຮົາກໍມີຄົບຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ ເດີນທາງ. ໂອ້ ເອົາຫຍັງແດ່ໄປນີ້ຮະ ໃນກະປົງກະເປົາ?
ເສື້ອ ມີແຕ່ເສື້ອຜ້າອ້າຍ.
ເສື້ອຜ້າໜ້າແພ.
ແຕ່ກາງເກງບໍ່ມີ.
ອ້າວ ຄືເກົ່າຫັ້ນແລ້ວຊະນີ້.
ເອົາ ກໍນີ້ຕອນລົງມາໄດ້ຖິ້ມເສື້ອຜ້າໄວ້ຫັ້ນເດ້ ບໍ່ໄດ້ເອົາມາເບິດ.
ອໍ ປະໄວ້ໝ່ອງຕອນທີ່ຂຶ້ນມາລ່າສຸດນີ້ບໍ່?
<laughs> ຮອບນັ້ນກໍນຶກວ່າຊິມາຢູ່ຈັກ 5 ມື້ ເອົາມາໄດ້ຢູ່ຈົນຮອດຊຸມື້ນີ້ ຢູ່ນຳຜູ້ສາວຫັ້ນແຫຼະ.
ອ້າວ
ແຕ່ວັນນີ້ຜູ້ສາວບອກເລີກແລ້ວກະ
ຕອນທີແລກນະວ່າຊິມາຢູ່ 5 ມື້ ແລ້ວວັນນີ້ມາພົບເຈີກັບທາງຜູ້ສາວໂລດ ເລື່ອນໄປເລື້ອຍໆ ບາດນີ້.
<laughs> ປະມານນັ້ນອ້າຍ. ແຕ່ຜູ້ສາວບອກເລີກຮອບນີ້ກະໄປໄທບາດນີ້ ຢູ່ໄທຄືເກົ່າ.
ເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊຽງກໍບໍ່ໄດ້ເຄີຍສຳພາດແບບນີ້ຈັກເທື່ອເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາຄັນບໍ່ແລ້ວກໍເວົ້າໃຫ້ສຸດໂລດໄປຫຍັງອັນນີ້ເນາະ ເຈັບຄັກບໍ່ເນາະ?
ໂອ້ຍ ກໍບໍ່ຄືນອ້າຍ.
ຮະ?
ບໍ່ຄືນ.
ໄຫ້ນຳບໍ່?
ເອີ.
ນ້ຳຕາຄຸກຜຶກເລີຍ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ <laughs> ອັນນີ້ເນາະ ຈັກມື້ເພິ່ນຊິອັນນີ້ໄດ້?
ກໍຍັງ ກໍຫຼາຍມື້ຢູ່ນະອ້າຍ ເຄີຍໄປນຳກັນຫຼາຍຢ່າງເດ້.
ໄປມາຫາສູ່ເນາະ ເຮັດຢູ່ເຮັດກິນໄປແບບຊີ້ບໍ່?
ກໍຫຼິ້ນນຳກັນ ໄປນີ້ໄປຫັ້ນນຳກັນຫຼາຍຢ່າງ ມັນກໍລືມຍາກແດ່ອ້າຍ. ເຮົາຈະເຄີຍຄົບຜູ້ສາວມາກໍມີຄົນນີ້ໄດ້ແບບວ່າ ໄປນຳກັນແບບສະໜິດກັນດີ
ໆ. ຄວາມຜູກພັນເດ້ເນາະ ມັນ
ເຜັດ ເຜັດ ເຜັດ
ເນາະ. ຊະເນາະ ຊົດນ້ຳຮ້ອນນີ້ແຫຼະ ລວກໂລດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແກງຫວາຍເນາະ ທັງລຸງ.
ໃສ່ກະດູກໝູ.
ມາກິນ ກິນເນາະ ຈັກໜ້ອຍຈັ່ງເດີນທາງ.
ກິນເຂົ້າໄດ້ນອນຫຼັບຢູ່ແລ້ວຫວາ?
ຄືເກົ່າແຫຼະ ຈິດໃຈນັ້ນມັນບໍ່ເປັນເນື້ອເປັນໂຕ.
ຫຼັບກໍແບບ ຄືບໍ່ແມ່ນຫຼັບນະເນາະ ຄັນຊິເວົ້າກະ <laughs> ຈຸງລົງຈຸງເລງນະ ແບບຄືຄົນເມົານີ້ນະເນາະ. <laughs> ໂອ້ຍ ເອີ ຄຸມຮັກທຳເປັນຄົນຕາບອດເນາະ ພີ່ນ້ອງ.
ບໍ່ ແມ່ນຊິເຜັດ ມັນເຜັດ ອັນນີ້ອາຄ່ະ.
ມື້ນີ້ຕັດສິນໃຈເລີກຄັກແນ່ແລ້ວບາດນີ້.
ຍ່າງ ຈະບອກເລີກຄັກໃນວັນນີ້
ຍ່າງມາບອກໂດຍຕົງເລີຍເນາະ.
ບອກຕໍ່ໜ້າເລີຍອະ ແບບຢູ່ຕໍ່ໜ້າເລີຍແຫຼະ.
ເປັນນີ້ໄດ໋ ເຂົາຄືບອກແບບນີ້ ມີເຫດຜົນນະນີ້ ຕ້ອງຫາເຫດຜົນມາ
ຈັກ
ເຂົາຈັ່ງມາບອກ
ກໍບໍ່ຮູ້ນຳເຂົາຄືກັນ.
ແມ່ນບໍ່? ໂອ້
ເຂົາວ່າເຂົາເບື່ອເຮົາ ເຂົາຕອບນີ້ເລີຍ.
ເວົ້າແບບນີ້ເລີຍ.
ໃຫ້ຊິໃຫ້
ອ້າວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ຈ້ຳບໍ່ໄດ້ ກິນມັນເຜັດ
ເນາະ.
ນັ້ນຍັງວ່າສາເຫດເບື່ອນະ ເບື່ອເພາະຫຍັງ?
ບໍ່ລະ ກໍບໍ່ຮູ້ນຳລາວເດ້ເນາະ.
ເນາະ ເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນຕ້ອງມີແຫຼະ ທີ່ມາທີ່ໄປ ເຂົາຕ້ອງບອກ.
ເຂົາຫາກເວົ້າວ່າເຮົາດີເກີນໄປ.
ປະມານ <laughs> ດີເກີນໄປ.
ເອີ ດີເກີນໄປແລ້ວກໍເບື່ອເຂົາວ່າ ເຂົາວ່າເຮົາແບບຈູ້ຈີ້ຈຸກຈິກເຂົາເກີນໄປ ແບບວ່າເອົາງ່າຍກໍແບບຄົນຮັກຄົນແພງນະອ້າຍ ແບບຫຶງຫວງຫັ້ນແຫຼະ.
ໂອ້ ເອົາ ຮັກແພງກັນກໍຈຸກຈິກທຳມະດາແຫຼະເນາະ. ຊິໄປໃຫ້ແບບຫ່າງເຫີນແບບບໍ່ໃສ່ໃຈ ມັນກໍບໍ່ຄັກປານໃດແຫຼະ.
ຕອນຄົບແລກໆກໍເວົ້ານີ້ຢູ່ຫັ້ນຫຼາຍຢ່າງຢູ່ ກໍຄືວ່າແຫຼະ ມັນແລກໆເດ້ເນາະ ແລກໆກໍດີທຸກຢ່າງ.
ຮັກແລກກໍຄືວ່າມັນດີໄປເບິດບໍ່?
ດົນໆໄປກໍຄືວ່າແຫຼະ ເບື່ອ ກໍຄືເຂົາວ່າແນ່.
ສະຫຼຸບແລ້ວນີ້ກໍເຮົາດີເກີນໄປ.
ຫົວເລາະຢູ່.
ເອີ ນີ້ກໍຍັງຜູ້ຊິເວົ້າຫຍັງເນາະ.
ນ້ອງຍັງຫົວຕິ.
ເອີ ອ້າວ ເນາະ.
ເພິ່ນເຮົາດີເກີນໄປບໍ່ບິກ?
ໄປນຳກັນບໍ່?
<laughs> ຕົກລົງນີ້ບໍ່ ຕຽງນີ້ບໍ່ ກິນນີ້ນະ?
ແມ່ນ.
ປາ ດິນຫຼອນຊ້ຳເນາະ.
ປຸເລີຍອະ.
ເອີຍ ເຮັດຕາຫວານອີກ.
ເໝືອນຈະຕົກອີກແລ້ວ. ອ່ານດີໆ ອ່ານດີໆ ພັກຢູ່ດິມໆ ອະ.
ໄປຜູ້ດຽວບໍ່ ເດີນທາງໄປມື້ນີ້ນະ?
ໂດຍ ອ້າຍໄປຜູ້ດຽວ.
ສາຍດຽວເລີຍ. ເປັນມັນໝູ່ ເປັນໝູ່ເພື່ອນຈັ່ງຊີ້ໄດ້ ສາຍບໍ່ໄດ້ໄປນຳບໍ່?
ເອີ ກໍໄປລົງກັບໝູ່ແລ້ວ ວັນທີ 1 ພຸ້ນອ້າຍເອີຍ. ແຕ່ບັດນີ້ຜູ້ສາວນະ ຕອນນີ້ຜູ້ສາວນະຍັງຢູ່ສະຫວັນຢູ່ຕອນນັ້ນນະ. ຜູ້ສາວວ່າໃຫ້ຖ້າໄດ້ບໍ່ວະ ເຮົາກໍເລີຍຖ້າ ຖ້າກະຖ້າແຕ່ວັນທີ 1 ເລີຍ ໄປຊິລົງວັນທີ 1 ພຸ້ນແຫຼະ.
ວ່າຊິໄປນຳກັນບໍ່ ຫຼືວ່າແບບໃດ?
ແບບວ່າຊິໄປພ້ອມໝູ່ແຫຼະ ຜູ້ສາວວ່າໃຫ້ຖ້າ ຄືແບບໃຫ້ເຂົາຜູກແຂນໃຫ້ນະ ອ່າງານນະ. ບັດນີ້ກໍເອົາໄປມາໄດ້ເລີກກັນຊ້ຳ.
ໂອ້
ຕອນແລກວ່າຊິລົງວັນທີ 1 ໃນຜູ້ສາວໃຫ້ຖ້າ. ຖ້າມາຫຍັງອະ?
ຖ້າວ່າຈະໃຫ້ເຂົາມາຜູກແຂນໃຫ້.
ອໍ
ແລກໆກໍຊິໄປແຫຼະ ແຕ່ເຂົາບອກໃຫ້ຖ້າ.
ວ່າຊິລົງວັນທີ 1 ແລ້ວເນາະ. ມື້ນີ້ວັນທີ
ກະວັນທີ 1 ກໍເລີຍຕົກງານເລີຍອ້າຍ ເພິ່ນບໍ່ເອົາຫຍັງ ເພິ່ນເອົາຄົນໃໝ່.
ກະວ່າຊິລົງໄປວັນທີ 1 ວັນທີ 2 ເຮັດງານເລີຍເນາະ ບັດນີ້.
ໂດຍ.
ທາງຜູ້ສາວບອກວ່າໃຫ້ລໍກ່ອນ.
ໂດຍ.
ວ່າຜູກແຂນແບບໃນການເດີນທາງແບບຊີ້ບໍ່? ເກມພິກເລີຍບາດນີ້ເນາະ ໃຜຜູກແຂນພິກເລີຍ.
ໂດຍ.
ໂອ້
ຈາກອັນວ່າໄດ້ຜູກແຂນໄດ້ນອນຄິດຫຼາຍແຕ່ລະຄືນ.
<laughs> ໂອ້ <laughs> ຈັກມື້ແລ້ວຜ່ານມາ?
ສາມມື້ອະ ໃໝ່ໆ ສົດນັ້ນລະ
ສາມມື້ ໃໝ່ໆ ສົດຮ້ອນນີ້ເດ້ນີ້ເນາະ. ອໍ ກໍຄືວ່າແລ້ວ ມັນບອກວັນທີ 1 ເນາະ ມື້ນີ້ກະວັນທີ 10 ທີ 11 ເດ້.
ເຂົາບອກເລີກເຮົາວັນທີ 8 ນີ້.
ຈຳໄດ້ຄັກແນ່ເລີຍ.
ວັນທີ 8 ທີ 7 8 ປະມານນີ້ ປະມານ ຈຳໄດ້ປະມານນີ້ແຫຼະ ກໍບໍ່ຄ່ອຍຈຳເນາະ ມັນຢາກລືມເດ້.
ຢາກລືມແລ້ວ.
ເອີ ກໍຢາກລືມເອົາແຫຼະເນາະ.
ເອີຍ ລຸງເອີຍເນາະ ແມ່ນອີກແບບສຳພາດທາງນ້ອງເພິ່ນ
ອົກຫັກ
ອົກຫັກ
ບົດຮຽນສູງນຳລຸງແດ່
ເຮົາດີເກີນໄປລາວວ່າ. ນີ້ແຫຼະ ບອກວ່າເຮັດດີ
ເຂົາມາຄົນຊົ່ວກັບຊົ່ວເຂົາໃຫ້ເຂົາບໍ່ໄດ້.
ຄັນວ່າມັກຄົນຊົ່ວນີ້ກໍ
ບໍ່ຍາກແລ້ວຕິວ່າເສຍ
ບໍ່ຍາກເດ້. ຫາຄົນດີແນ່ ຢາກນັ້ນແນ່.
ໃສ່ພີ່ນ້ອງມາກິນເຂົ້ານຳກັນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຍັງບໍ່ທັນກິນເຂົ້າເດ້ ບໍ່ເສຍ.
ເອົາ ກິນ ກິນ ບໍ່ເສຍກິນມາເດ້.
ກິນມາແລ້ວບໍ່?
ໂອ້ຍ ຮຽບຮ້ອຍລຸງເອີຍ.
ໂອ້ ແກງໜໍ່ ໜໍ່ຫວາຍພີ່ນ້ອງ
ໜໍ່ຫວາຍເນາະ.
ຄຳແລກຕອນເຊົ້າບໍ່ອ້າຍນີ້?
ແມ່ນ.
ບໍ່ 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 ບໍ່ກິນ ບໍ່ກິນ.
<laughs>
ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ ອັນນີ້
ດຽວໄປທຳງານມາບັດນີ້ ເຂົາບອກເລີກມື້ໃດ ເຂົາບອກເລີກອະ? ບໍ່
ລືມໄດ້
ລືມແລ້ວ
8 8 7
ວັນທີ 8 ແລ້ວອັນ 8 ທີ 7.
ນ້ຳຕາຍັງຄຸຢູ່ດຽວນີ້.
ຊ້ຳນະ ບໍ່ຊ້ຳໃນກໍຊຶມນອກ.
ອຸ່ນຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພ້ອມເປີດໃຈຍັງ?
ບໍ່ພ້ອມ ບໍ່ພ້ອມ ພໍແລ້ວອ້າຍ. ພໍແລ້ວ.
ເປີດໃຈໄດ້ ໄດ້ຍິນ
ບໍ່ກ້າແລ້ວ ບໍ່ກ້າມັກໃຜໄດ້.
ດຽວພາເວົ້າເອີຍ ເຮັດແບບນັ້ນນະ.
ໂສດໄດ້ອ້າຍດີ.
ບໍ່ກ້າເປີດຢູ່ດຽວນີ້ເນາະ.
ຍັງຕົກໃຈຢູ່ບໍ່?
ເຜັດ ມັນເຜັດ.
ຍັງຫາກັນຊິເລີກກັນເນາະ.
ລຸງນີ້ພາເປີດໄດ້ລຸງນະ.
ຄຸມສະຖານະການບໍ່ໄດ້ລຸງ ບໍ່ໄດ້ ເຮົາຕ້ອງເກັບກ່ອນ.
ເປັນລຸງນີ້ພາເປີດໄດ້. ເອົ້າ ໝໍນີ້ກໍໄດ້ເນາະ ຄວາມອ້າຍເຮັດໄດ້ນັ້ນນະ.
ນັ່ງຢອກໆ ມາເຖົ້າກັນ.
ເອົາໄດ້ລຸງໄດ້.
ກິນກັນແບບວ່າ
ເປັນຈັ່ງໃດ? ບໍ່ບິກ.
ກິນຄືຊິແຊບນົວນີ້.
ເອົ້າ.
ກໍນົວຢູ່ເນາະ ອັນນີ້ກະ.
ເຈົ້າບໍ່ແຊບບໍ່ຊະ?
ແຊບຢູ່.
ຄັນນີ້ບໍ່ແຊບ ຈັກວ່າຈັກວ່າແລ້ວ ແກງໜໍ່ຫວາຍ.
ແກງໜໍ່ຫວາຍໃສ່ກະດູກອ່ອນບໍ່?
ແມ່ນ ໃສ່ປາແດກອຶ່ງພ້ອມ
ເນາະ. ຮະ ກິນເຂົ້າກ່ອນຫຼາຍໆເນາະ ກ່ອນເດີນທາງ.
ໂດຍ.
ດຽວໄປເຊັງຈະໄປສົ່ງນ້ອງເພິ່ນ.
ໄປກັບໃຜ? ໂອເຄ.
ໄປຜູ້ດຽວບໍ່?
ສາຍລ້ຽວໄດ້ບໍ່?
ສາຍລ້ຽວເລີຍ.
ເວີຍ ຄິດຈະໂດດນ້ຳຂອງນ້ຳຫຍັງລະວະ? ເອົ້າ <laughs> ກໍລຸງຖາມດ້ວຍຄວາມເປັນຫ່ວງເນາະ ເຈົ້າຫົວຫຍັງນະ ກໍບອກບໍ່ຄິດກໍບໍ່ຄິດລະວະ. ເອົາໄວ້ໄປຜູ້ດຽວຄັບເນາະ ວ່າຫຍັງເນາະ.
ໄວ້ໃຈບໍ່ໄດ້ເດ້ເນາະ ໂດຍ ຍັງມີໃໝ່ຢູ່.
ມັນຮ້ອນຢູ່.
ວ່າແລ້ວ ຄິດແລ້ວເຫັນວ່າເນາະ.
ໂອ້ ບອກໄວ້ເລີຍ ຄົນອົກຫັກເນາະ ວ່າເນາະ.
ໄປຊະເນາະ ດຽວກິນເຂົ້າກິນນ້ຳກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ ພ້ອມເດີນທາງບາດນີ້ເນາະ. ຈົນເບິດໝໍ້ໄດ້ນະແມ່ເນາະ ເບິດເຕັມຖ້ວຍເຕັມນີ້ເລີຍນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປ ບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕັດໜ້າກ້ອງມາກໍຮຽບຮ້ອຍເນາະ ເດີນທາງແລ້ວບາດນີ້.
ນ້ຳໃຫ້ພໍ່ກິນໄດ້ລູກລະ.
ໂອ້ຍ
ກິນເຂົ້າກໍແລ່ນກິນບໍ່ຊຽງເອີຍ.
ມັນຮູ້ບໍ່?
ເອົາຊຽງຊິໄປມາເດີນເລື່ອງເຮັດບັດໃຫ້ນ້ອງຫຼອດພີ່ນ້ອງ.
ຈະໄປພູດຄຸຍເບິ່ງກ່ອນ ອາດຈະບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຄລິບດອກ ແຕ່ວ່າດຽວເຊຽງຈະມາ
ໂດຍ
ອະທິບາຍໃຫ້ພີ່ນ້ອງຊ່ວງທ້າຍຄລິບພຸ້ນແຫຼະ. ເພາະວ່າກະຫຼາຍມື້ແຫຼະ ເພາະວ່າ ໂດຍ ໜຶ່ງມາເສົາອາທິດເພິ່ນກໍຢຸດ ໜຶ່ງມາຝົນຕົກ ອີກບວກກັບບາງເທື່ອເຈົ້າໜ້າທີ່ເພິ່ນກໍບໍ່ຢູ່ຊີ້ນະ ເພິ່ນເຄື່ອນຍ້າຍໄປເຮັດໝ່ອງອື່ນນຳ.
ໂທລະສັບໃຜນີ້ນະ?
ໄປເນາະ ເດີນທາງໄປກັນເດີເນາະ. ເຮັດລະ ມາ ມາ ບາຍບາຍ.
ບາຍບາຍ ບໍ່ເປັນ.
ໄປເນາະ ຜິດຫວັງ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ສູ້ໃໝ່ລະ.
ເອົາໃໝ່ໃຫ້ໃຫຍ່ກວ່າເກົ່າ.
ເອົາໃໝ່ໃຫ້ໃຫຍ່ກວ່າເກົ່າ ໃຫ້ດີກວ່າເກົ່າອີກໂລດ. ແຕ່ລະວັງພະລາດລົ້ມນີ້ແຫຼະ ຊິໜັກໂຕນີ້ແຫຼະ. ອຶບ ເນາະ ໄປພຸ້ນແຫຼະ. ທາງນີ້ເປື້ອນຄັກຂະໜາດໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄດ້ຈອດໄວ້ນອກພີ້. ເນາະ ເດີເນາະ ທາງບໍ່ຕຽງຕື່ນແລ້ວບໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
พี่มาฟังนี่ก็ได้ เพราะว่า เครื่องของเนาะเต็มอยู่ เขาไว้แจตรงนี้แหละ ไปบาดนี้ โอเคพี่น้องเอ้ยพูดแล้วบัดนี้บ่เชียงสิขออนุญาตขับรถก่อนเนาะเพื่อบ่การเสียเวลาเพราะเวลาก็สิเข้าเที่ยง จะไปพูดคุยกับ ทางเอื้อยเพิ่นเนาะอยู่ห้องการเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย โอ้สัตว์ป่าเนาะผ้าพ่นนี่พี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเนาะ พอดีก็ มามื้อนี้ก็ เสียเที่ยวอีกคือเก่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ย 2-3 เทื่ออะไรพี่น้องเนาะ มื้ออื่นเอาน้องเพิ่นมาบาดนี้ มื้อนี้บ่ได้เอาน้องเพิ่นมาเด้เพราะว่ามื้อนั้นคุยกับทางเอื้อยเพิ่นก็ว่า มีแต่ว่าบ่เสียงเข้ามา พูดคุยกับทางผู้ใหญ่เพิ่นอีกนิดนึงแต่มามื้อนี้ก็ให้เอาน้องเอามาอีกบาดนี้มันก็เลยกลายเป็นว่า ลึงเวลาไปอีกได้พี่น้องเอ้ยมื้ออื่นเนาะสำหรับทางสมุนครัวของทางน้องรอดเฮาพี่น้องเอ้ย เอาน้องเพิ่นมาแล้วจังพูดคุยนํกัน เพราะว่าคือบ่เสียงบอกหั่นแหละพี่น้อยเฮ็ดสมุนครัวนึงมาเป็นคนตกหล่น ที่มาที่ไปทางพ่อแม่นี่บ่มีหยังเด้อนี่มันยากพี่น้อย ยากดีโดได้ มีแต่ว่ามื้ออื่นพี่น้อยเนาะสำหรับทางดำเนินการสำมะโนครัวให้ทางน้องรอดมาเฮา นะ ติดตามนำกันอีกมื้ออื่นพี่น้องว่าจะเสร็จสิ้นจังไดเดี๋ยว จะอัปเดตให้พี่น้องเฮาได้รับได้ชมนำกัน เดินทางไปส่ง น้องชายก่อนบัดนี้ พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็โอ้เนาะผิดฮักจาก ผู้สาวบอกเลิก ไปโอเคพี่น้องเอ้ยพุ่นละพบเจอกันอยู่หน้าร้านเนาะ มาพี่น้องเนาะมาฮอดเป็นที่เรียบร้อยบัดนี้พี่น้องเอ้ย ลงมาบัดนี้เนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยอ้าว ใช้เครื่องของกระเป๋าเจ้า ฮะ เนาะ
หลายปีอยู่ว่าไปชุดนี้
โอ้พี่น้องเอ้ย
ฮะ
หลายปีแล้ว
โอ้ยอย่าฟ้าเว้า 3-4 เดือนนี่ก็เก่งเลยแหละ
<laughs> มาพี่ก่อน เป็นนี่ใดอัน ค่ารถค่าล่างเด้มีเท่าไรเดี๋ยวนี้นะฮอดอยู่บ่หม่องที่เช่าหม่องไปเห็นงานนะ
มีค่ารถเดือนนี้ก็ มีอยู่ประมาณ 4,000 กว่าบาท
4,000 กว่าบาท เพื่อไปตั้งหลักตั้งฐานอีกเนาะ โอ้ ค่ากินค่าอยู่นะพี่น้องเอ้ย หลายอย่างหลายแนวอยู่เนาะ มีแต่อัน สิ่งสำคัญก็เป็นเครื่องของพาหนะเด้อขึ้นรถขึ้นล่างเด้อย่าไปลืมเด้แล้วก็ ตามประสบการณ์เนาะลุง คนย่างไปมาใกล้ชิดยันว่าเพิ่นเอาจับกระโปรงกระเป๋าหยังเอาหยังเฮาใส่ซั่นซี้เนาะ เราต้องระวังนำตัวนี้
แนวมันบ่ดี
เทื่อกับ มันแนวบ่ดีหั้นแหละ
อย่างที่ได้คือแบบว่าแนวผิดกฎหมาย
ผิดกฎหมายเทื่อกระเป๋าเจ้าบ่ฮีดจังซี้เพิ่นย่างมาเพิ่นโยนใช้จังซี้เนาะ อันนี้เพื่อ
มีส่วนบางเทื่อยาเสพติดว่าไงขอโทษนำพี่น้อง
แม่น แนวมันบ่ดีบ่งามหั้นแหละ
โดย ยัดของใส่กันติ
แม่น
เอาเพิ่นว่าบางเทื่อเพิ่นอาศัยในกระเป๋าเฮา แบกข้ามแดนว่าง่ายพี่น้องเอ้ย
แม่น เพราะนั้นก็ตัวนี้แหละสำคัญ
โดย
ผู้คนไปมาใกล้ชิดอย่างเฮาก็อย่าไปชะล่าโตเพราะว่า เฮาบ่ฮู้หรอกว่าคนดีบ่ดีนะ
แม่น
นึกว่าเฮาไปผู้เดียวนำ กระโปรงกระเป๋านะสำคัญ บ่ให้ปะไปดูที่ถือไปนำติดโตไปเลย
โดย
วางไว้ปุ๊บนี่คนเอาหยังใส่จังซี้ไปค้นมา เรียบร้อยหลักฐานบ่มี
กระเป๋าเจ้าว่าติ
กระเป๋าเจ้าจังซี้มันก็
เจ้าสิแก้ตัวนี้ก็บ่ได้
บ่ได้เด้เนาะ
โดยเอ้าโทรศัพท์เข้าบาด
โดย ใส่เดี๋ยวรับโทรศัพท์ก่อนเนาะเพิ่นโทรมาหาบ่ ไผโทรมา
หมู่อ้าย
ผู้สาว
หมู่อยู่ฝั่งไทย
โทรมาขอคืนดีนะ
อ๋อหมู่อันนี้อยู่รออยู่
อ่า
ไทยเพิ่นบ่
ก็แบบ
นี่บ่เสียง
หัวหน้าเฒ่าแก่แหละเพิ่นถามว่าสิมาฮอดจักโมงนะ
อ๋อเพิ่นถามว่าจะฮอดจักโมง
ลุงคิดว่าผู้สาวโทรมาขอคืนดี
กลับไปอีกโอ้
แล้วอุกใจเลยคนบ่จักคนสิเว้าเลยคนแค่ไปจุ
เนาะเปลี่ยนใจได้ซะพอดีว่าบ่แซงสิส่งค่ารถน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โดย
มีแต่ว่าเดินทางนี่ครั้งนี้ก็ สำหรับทางอ้ายก็บ่มีหยังให้ปัจจัยนี่แหละเพื่อนำ ไปฟื้นฟูเนาะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานตั้งมุกตั้งใจพี่น้องเอ้ย
โดย
ไปมาก็มันก็บ่ได้แม่นง่ายๆเนาะลุง
โดย
เดินทางก็ยากแล้วก็เงินมาสำคัญนั่นแหละทางพ่อแม่อยู่บ้าน เฮาบ่มีลูกมีเมียก็ เบิ่งทางพ่อแม่นะก่อนเนาะ
โดย
ลูกเต้านี่ก็จั่งค่อยว่ากัน เพิ่น
เมียมาก่อนนะตอนนี้นะเมียมาก่อนผู้สาวมาก่อนเถอะ
<laughs>
<laughs> ผู้ชายนี่ปิดไว้ก่อน
โอ้ย
เนาะ
เอา
ไปซะเนาะ มีแต่ว่าไปหาซื้อปี้รถจักอยู่แล้ววะ
โดยอ้ายจัก
ผมซื้อปี้รถแล้วก็เซ็นเอกสาร
เพิ่นไปมาไปมาอยู่โดยบ่ยากดอก
เคยไปเคยมาอยู่ดอกเนาะ
โดย
โดย
มาเซ็นกับลุงสิส่งอยู่นี่ได้ซะเนาะ
โดย
โดย
มีแต่เจ้าย่างเข้าไปพุ่นเด้อ ทางโดนเมอ่ะ ส่งค่ารถ
เฮ็ดจั่งใดเอา
โดยขอบใจหลาย
โอ้เนาะ
เก็บไว้นะไว้จำเป็นที่สุดซื้ออยู่ซื้อกิน
โดย
พักฟื้นในระหว่างทำงาน เดือนต่อเดือนเนาะ เฮ็ดงานก็
บ่ไปก็ลงได้เฮ็ดงานเลยแล้วว่ะ
ก็น่าสินอนพักก่อนคืนหนึ่ง
นั่นแหละก็มีงานแล้วล่ะว่ะ
<laughs>
คือว่างานนี่มีแล้วเนาะ
ไปเฮ็ดงาน
มีแล้ว
มีแต่ว่าเฮาลงไปนอนพักฟื้นจักหนึ่งคืนตื่นมาจังเฮ็ด ร้านหมูกระทะใช่บ่จะว่านะ
โดย โดย
ป้าโธ่ทำสิเซิร์ฟลุง หมูกระทะ
คักคือกันนะ เออคืออาหารเรืออาหารหยังพอได้หยิบใส่ปากนะ
<laughs> พอได้กินเนี่ยเนาะประหยัดกับข้าวกับน้ำเนี่ยเนาะ
พอได้กินนะ เรียนคำของน้ำเลย ลุงก็บ่ได้มีหยังเลยพี่น้องเหลืออยู่300,000กีบจนคักนี่เนาะเดี๋ยวนี้นะเงินกีบก็ใช้บ่ได้ไปฝั่งไทยเนาะบ่เชีย
บ่ได้แหล้ว
บ่ได้นะ บ่มีเงินบาทมีแต่เงินกีบอยู่ว่าซั่นซี่พี่น้อง
<laughs> นั่นแหละนี่ก็บ่เป็นหยังดอกนี่ก็เนาะ
เลือกเบิดโตพุ่นน่ะช่วงนี้นะ
เงินเอาไปนี่ก็เพิ่นก็ใช้บ่ได้เอาไปก็
เงินก็สู้ชีวิตแท้นี่บ่เสียงบ่ เหี่ยวพี่น้องเอ้ย
<laughs>
โอ้อันนี้บ่เขาเอ้ยว่า เหี่ยวอยู่ในเงินช่วงนี้โอ้ยหน้าเหี่ยวอย่างเดียวเพราะเงินยังเหี่ยวตามอยู่
มีแต่สิหนักหน้าบ่
ไม่ตีนักนะ
<laughs>
เมื่อยเลย เมื่อยหัวจิตหัวใจเลย
เนาะ
เอา
ไปซะเนาะน้องละ
โอเคจะโชคดีน้องละ
เดินทางเด้อ
แม่นแล้ว
ไปฮอดไปถึงแล้วก็โทรมาบอกทางเอื้อยตัวน้ำ มาฮอดแล้วแล้วก็โทรแจ้งบอกทาง คนอยู่บ้านนั่นแหละให้เพิ่นนำฮู้นำเดินทาง
โดย
เพิ่นก็สิบ่ได้ให้เป็นห่วง ไปตั้งมุกตั้งใจเด้อ
โดยไปแล้วบัดนี้
ไปอยู่ดีมีแฮงอ่ะบ่
สบายดีพี่น้องเนี่ย
โอ้ย
สวัสดีเนาะ
<laughs>
ตลกนะเจ้านี่
พี่น้องเอ้ย ไปบ่เป็นหยังเรื่องแสบผู้ชายเนาะผิดหวังหาใหม่หา ไปเฮ็ดงาน
ใหญ่กว่าเก่า
ให้ใหญ่ให้ได้ดีกว่าเก่าโลดบัดนี้คันเอาใหม่ก็เด้อ หาผู้ใหม่ก็
โดย
ได้เงินมาหลายๆก็อย่าลืมบ่เสียงเด้
อย่าลืมลุงน้ำเลยพี่น้องให้ช่วงนี้ฮอตแฮง
<laughs>
เอาหน่อยเนาะดู
เฮ้ย
เป็นไงกันสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
ไปเดินทางเนาะลุงเฮาบัดนี้
โดยแม่นละเพราะว่าฝนก็คือสิมาตลอดนี่ฝนก็ได้
โอ้บ่ได้หยุดง่ายเด้ลุงเอ้ย
เพิ่นว่าพายุเข้าประมาณผู้ใดบ่เที่ยง4 5 6 7มื้อนะ
แม่น อ้า
โอ้ยเนาะ
วเนาะพี่น้องเอ้ยไปซะเนาะ
ลุงก็บ่ค่อยสบายปานใด กินยาอีกแล้วเมื่อกี้นี่ก็ได้
ทานยากินยา
มันเฮาฝนตกเรื่อยแหละเขาแข่งฝนเรื่อยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซี่แหละเมื่อบางเทื่อบางมื้อขี้คร้านบ่ได้อาบน้ำซ้ำมันเมื่อยเด้
ร่างกายเนาะอ่อนเพลียบ่สบายเนี่ย
แม่น เลยแบบมันงอนเงียบๆได้พี่น้องเอ้ย เอาโอเคเนาะพี่เนาะ
ครับ ไปเฮ็ดเวียกต่อบัดนี้เนาะลุงเนาะ
โดย พอดีสิไปเบิ่งทางอัปเดตเบิ่งน้องฟ้า
อ๋อ
บ่ได้เข้าไป2มื้อ3มื้อเลยได้ลุงก็ได้
โดยแม่นแหละเนาะทางหลานน้องพา
โดยไปเยี่ยม โดย
โดย
ไปพี่น้องไปสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
ไปแล้วเนาะโอ้พี่น้องเอ้ย
ไปแล้ว
ไปบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็ ฮู้กันดีพี่น้องเอ้ยเป็นวัยรุ่นหนุ่มสาวหนุ่มแพ้วเนาะผิดหวัง ทางผู้สาวบอกเลิกว่าซั่นพี่น้องเอ้ยก็เลยตัดสินใจกลับลงไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพุ่นแหละบัดนี้อยู่บ้านก็ เห็นทางผู้สาวก็ มันทำใจบ่ได้เด้พี่น้องเนาะ กลับไปสู่ อยู่เมืองกรุงเนาะกรุงเทพมหานครพุ่นแหละบัดนี้พี่น้องเอ้ย ทางน้องชายเนาะ ลูกของทางแม่เฒ่าพี่น้องเอ้ยทางญาติของทางบ่เสียงนี่แหละพี่น้องเนาะ มาส่งน้องละเพิ่น แล้วก็ทางเพิ่มเติมอันน่ะเฮ็ดสำมะโนครัวของทางน้องรอดเนาะพี่น้องเนาะ มื้ออื่นพี่น้องเอ้ยบ่เสียงจะพาน้องเพิ่นมา พูดคุยนำกันอีกรอบหนึ่งเนาะ ก็ใช้เวลานานพี่น้องเอ้ย นี่แหละคือบ่เชียงแนะนำบอกไป บ่ได้ง่ายเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วแต่จังหวะ แล้วแต่โอกาส คือมามื้อนี้เนี่ยพี่น้องเอ้ย ตามหลักว่าจะได้ แต่ว่าก็พลิกไป แล้วก็เป็นมื้ออื่นจังซี่นะพี่น้องเอ้ย มันทำให้เวลาก็ลึงยื้อไป เพราะฉะนั้นบ่เชียงก็ให้คำตอบบ่ได้ มีแต่ว่าแล้วพุ้นแหละจั่งว่ากันพี่น้องเนาะ มีแต่ว่าบ่เชียงสิอัปเดตถ่ายทำให้พี่น้องเฮาแจ้ง แล้วก็ฮับฮู้นำกันตลอดพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่เชียงสิขอจบคลิปลากับภาพบรรยากาศเด้อพี่น้องเนาะ อยู่ขัวมิตรภาพไทยลาวพี่น้องเอ้ย แห่งที่ 3 เนาะ มุกดาหาร แขวงสะหวันนะเขตเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงกันเบิดสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเนาะ เข้ามาฮับมาชมพี่น้องเอ้ย คลิปของบ่เชียงตั้งแต่ต้นจนจบพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง สุขกายสบายใจ ธุรกิจการงานก็ให้ราบให้รื่น ให้โชคให้หมาน ให้ร่ำให้รวยตลอดปีและตลอดไปพี่น้องเนาะ ไปแล้วพี่น้องเอ้ย สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่คู่สู่คนเด้อเนาะ